วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้านาย Anirut Ruangrung ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรัง ปรินิพุตโต คุเนหิทะละมาโนทานิปารมิหิจะทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขาลตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะคหเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลัทธะลวิสเมยักขคันทัพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังสังฆังนะเมรัตนภูตะวิสุทธสาระวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะ สุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะ คุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัตถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนียังเกสันจิ สุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิ กานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปะ นิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมะนียเมวะตัสมาหิ ตังติระตนัง สรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมะปมานะภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะ นิสสะ ยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวลันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจะ วินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยยานิโกธัมมะทลัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะสวากขาตะธัมมังวิธิตังกโลติ สังฆังวลันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะศีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิ วิสุทธศีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตถสะละตะนัตตยัสสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมกาลัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา